โลกที่คุณเห็นอาจไม่ใช่โลกที่เป็นจริง เรามักเชื่ออย่างแน่นอนว่า สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราคือโลก คือความจริงที่ไม่ขึ้นกับใคร ถนนสายนี้เป็นถนนจริง ผู้คนเหล่านี้เป็นคนจริง เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นจริง แต่หากลองมองให้ลึกลงไป คุณจะพบความจริงบางอย่างที่น่าประหลาด โลกที่คุณเห็นไม่ใช่โลกดิบของจักรวาล มันคือโลกที่ผ่านการแปล ผ่านสมอง ผ่านความทรงจำ ผ่านความเชื่อ ผ่านประสบการณ์ทั้งหมดที่คุณเคยมี สองคนยืนอยู่ในสถานที่เดียวกัน เผชิญเหตุการณ์เดียวกัน แต่กลับรู้สึกเหมือนอยู่คนละโลก คนหนึ่งมองเห็นโอกาส อีกคนมองเห็นภัยคุกคาม คนหนึ่งรู้สึกตื่นเต้น อีกคนรู้สึกหวาดกลัว โลกไม่ได้เปลี่ยน แต่ภาพของโลกในใจเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง สิ่งนี้ชี้ให้เห็นบางอย่างที่ลึกกว่านั้น ว่าโลกภายนอกอาจไม่ใช่สิ่งที่กำหนดความรู้สึกของเรา แต่เป็นจิตใจของเราที่กำหนดว่าโลกเป็นอย่างไร เรามักพูดว่า โลกโหดร้าย โลกไม่ยุติธรรม โลกเต็มไปด้วยอันตราย หรือ โลกสวยงาม โลกเต็มไปด้วยโอกาส โลกยังมีความหวัง คำพูดเหล่านี้ไม่ได้อธิบายโลก แต่มันกำลังอธิบายภายในของผู้พูด โลกภายนอกจึงไม่ใช่เพียงพื้นที่ที่เราอาศัยอยู่ แต่มันคือกระจกที่สะท้อนสภาวะภายในของเรากลับมาให้เราเห็น เมื่อใจเต็มไปด้วยความกลัว โลกจะเต็มไปด้วยศัตรู เมื่อใจเต็มไปด้วยความไม่มั่นคง โลกจะเต็มไปด้วยการคุกคาม เมื่อใจเต็มไปด้วยความขาดแคลน โลกจะดูเหมือนสถานที่ที่ต้องแย่งชิง แต่เมื่อใจเริ่มสงบ โลกจะเริ่มดูช้าลง เมื่อใจเริ่มเปิด โลกจะเริ่มมีพื้นที่ เมื่อใจเริ่มอ่อนโยน โลกจะเริ่มสะท้อนความอ่อนโยนกลับมา โลกไม่ได้เปลี่ยนตัวมันเอง แต่การรับรู้ของคุณเปลี่ยนโลกทั้งใบ มนุษย์ไม่เคยอยู่ในโลกเดียวกันอย่างแท้จริง เราทุกคนอาศัยอยู่ในจักรวาลที่ถูกสร้างขึ้นจากเลนส์ของจิตใจตนเอง โลกที่คนหวาดระแวงอาศัยอยู่ ไม่เหมือนกับโลกของคนที่ไว้วางใจ โลกของคนที่เชื่อว่าตนไร้ค่า ไม่เหมือนกับโลกของคนที่รู้สึกว่าตนมีที่ยืน แม้จะใช้ถนนเส้นเดียวกัน หายใจในอากาศเดียวกัน แต่ประสบการณ์ภายในคือคนละจักรวาล นี่ไม่ใช่บทกวี แต่มันคือโครงสร้างของการรับรู้ สมองมนุษย์ไม่ได้รับรู้ทุกสิ่ง มันเลือก คัดกรอง ตีความ มันมองหาสิ่งที่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณเชื่อ หากคุณเชื่อว่าโลกอันตราย สมองจะไวต่อภัย หากคุณเชื่อว่าโลกไม่ยุติธรรม สมองจะจดจำแต่ความไม่ยุติธรรม หากคุณเชื่อว่าคุณไม่คู่ควร โลกจะเต็มไปด้วยสัญญาณที่ยืนยันว่าคุณไม่คู่ควร โลกจึงไม่เพียงสะท้อนคุณ แต่มันเหมือนร่วมมือกับเรื่องราวในหัวของคุณ เพื่อสร้างหลักฐานมายืนยันตัวตนที่คุณเชื่อว่าคุณเป็น นี่คือเหตุผลที่บางคนรู้สึกว่า ชีวิตซ้ำซาก เต็มไปด้วยรูปแบบเดิมๆ ความสัมพันธ์แบบเดิม ความผิดหวังแบบเดิม สถานการณ์แบบเดิม ไม่ใช่เพราะโชคชะตา แต่เพราะโลกภายนอกกำลังสะท้อนโลกภายในซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกว่าบางสิ่งข้างในจะเปลี่ยน โลกจึงไม่ใช่เพียงเวทีที่เหตุการณ์เกิดขึ้น แต่มันคือผืนผ้าที่จิตใจของคุณฉายภาพของตนเองลงไป และสิ่งที่คุณเรียกว่า ชีวิตของฉัน อาจเป็นเพียงเรื่องราวของจิตใจ ที่กำลังมองเงาของตนเองผ่านโลกใบนี้